จาก before ไปสู่ after คนนี้ทำอะไรบ้างเนี่ยหมอจะเล่าให้ฟังนะคะ ในคนไข้รายนี้นะคะ ก็เข้ามาปรึกษาหมอด้วยเรื่องของปัญหาใต้ตาก่อน คนไข้เนี่ยเคยไปฉีดฟิลเลอร์ dolly eye มา ซึ่งสำหรับหมอนะคะ dolly eye ตามธรรมชาติมันจะดูน่ารักนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉีดฟิลเลอร์ไปเยอะๆ จนกลายเป็นถุงลักษณะใต้ตาแบบนี้ อาจจะทำให้ตาดูเศร้าแล้วก็ดูหมองได้ค่ะ หมอก็ได้ทำการฉีดสลายฟิลเลอร์ในคนไข้รายนี้ออกไปก่อน หลังจากนั้นนะคะ คนไข้ก็เข้ามาปรึกษาหมอค่ะว่าตัวบริเวณใต้ตาเนี่ยมันดูโทรมแต่ว่าไม่ได้อยากฉีดฟิลเลอร์แบบเดิมแล้ว แล้วก็อยากทำให้ดูสดใสคิ้วของคนไข้รายนี้เนี่ยเริ่มมีความตกลงจนทำให้ระยะคิ้วกับตาดูใกล้กัน รวมถึงใต้ตาเนี่ยมี volume ที่หายไป ดังนั้นเราเลยจึงเลือกทำอีก2หัตถการก็คือส่องกล้องยกคิ้ว ร่วมกับการเติม fat graft อันนี้จะเป็นผลลัพธ์หลังผ่าตัดก็จะเห็นได้ว่าระยะคิ้วกับตาเนี่ยดูเปิดขึ้นชัดเจน รวมถึงบริเวณใต้ตาของคนไข้ก็ดูมีความเต็มขึ้น ไขมันที่เราเลือกใช้กันเราก็จะเลือกใช้เป็นไซส์เล็ก หรือเราเรียกว่า nano fat graft เพื่อเติมให้มีความเนียนแล้วก็ได้งานผิวที่สวยขึ้น แต่ที่สำคัญก็จะยังดูไม่โป๊ะค่ะ